พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ทดสอบเตาน้ำมันเก่านะครับ ตอนนี้กำลังประดิษฐ์ ทดลองดู เผื่อได้ใช้เผาถ่านแล้วก็นึ่ง อบเห็ดฟางนะครับ เดี๋ยวจะนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างทำกับข้าวกับข้าวได้หมด ดูจาก YouTube หลายๆช่องเลยมาลองทำดูนะครับนี่ก็คือ ผลงาน แต่นี่ผมใส่น้ำมันแค่เบาๆยังใส่ไม่เยอะ ทดลองดูเฉยๆนะครับว่าความแรงมันจะแรงขนาดไหน อ่าแล้วเติมน้ำมันดูนะครับว่ามันจะแรงไหม นี่คือการเติมน้ำมันนะครับเมื่อกี้น้ำมันไม่ได้หมดนะครับ พอเราเติมน้ำมันไปนะครับมันจะแรงอย่างนี้นะครับ ถือว่างานทดลองงานนี้ผ่านนะครับ